ที่หลวงพี่อธิบายไปทั้งหมดมันเป็น process โดยละเอียดนะเช่นจะต้องแผ่เมตตาแล้วนึกถึงบุญ mindset ที่สำคัญที่สุดเลยนะที่เราจะต้องสอนตัวเองแล้วเราจะไม่กลัวตายเลยอะ mindset เลยอะก็คือชีวิตเนี้ยมันเวียนว่ายตายเกิด ว่าพอเราตายไป จากชาตินี้ตอนนี้วันนี้นาทีนี้แล้วเราก็กลายเป็นปุ๋ยดินน้ำลมไฟเราจะรู้สึกกลัวเสียดายอุ้ยฉันหายสาบสูญไปแล้วเหรอ แต่มันไม่ใช่ไงมันไม่มีการหายสาบสูญมันแค่เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนภพชาติตายไปแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ชีวิตเราก็ยังอยู่จิตดวงเดิมนี่แหละ พอไปเป็นเทวดาก็ระลึกชาติได้หมดระลึกชาติได้ตอนเป็นคนเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เสียดายเลยที่ตายจากโลกมนุษย์เพราะอะไรโอ้ดีจังเลยชีวิตบนสวรรค์ happy มากสมบัติปานีตรู้งี้ตายเร็วกว่านี้ก็ดีอย่างเงี้ยจะได้ขึ้นมาเสวยสุขสักทีอย่างนี้เป็นต้นอ่ะในพระไตรปิฎกก็มีนะโอ้มีคนที่ทำบุญทำกุศลนะแล้วก็ วิมานของนางเรวดีอ่ะซึ่งสามีของนางอ่ะทำบุญทำกุศลเยอะแยะและเทวดา ถวายที่ดินถวายวัดถวายอะไรต่างๆแล้วก็พอกรวดน้ำถวายพระเจ้าป๊บเนี่ยโอ้โหยถาวรีวหาปวิมานเกิดขึ้นที่สวรรค์เลยอ่ะดาวดึงส์แล้วพวกไอ้บริวารดาวดึงส์ก็บอกว่ากลับมาได้แล้วท่านธนิยะไม่ต้องอยู่บนโลกมนุษย์หรอกมาเสวยสมบัติบนสวรรค์ดีกว่าแล้วท่านธนิยะก็ไปพอไปภรรยาเนี่ยเป็นคนไม่ดีไงชอบ รังแกพระภิกษุสงฆ์อะนะก็ตายไปก็บอกว่าฉันจะไปอยู่วิมานสามีบอกไม่ได้ถือทำชั่วต้องตกนรกเนี่ยเขาถึงเรียกพระสูตรนี้ว่าวิมานของนางเรวดีเป็นการประชดคือมันไม่มีนะเขาแกล้งทำดีตอนสามีมีชีวิตเอาใจประจบสามีตบตาแต่พอสามีตายปั๊บเขาก็ทำร้ายพระภิกษุสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ตายไปก็ตกนรกไง